สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูกวางก็จะพาเด็กๆ มาแก้อสมการและสมการด้วยของค่าสมบูรณ์ อ่ะ มาทบทวนหน่อยดีกว่าครั้งที่แล้ว ที่บอกว่าสิ่งสำคัญของค่าสมบูรณ์เนาะที่ให้ไปจำมา ค่าสมบูรณ์ x เราจะแยกได้เป็นสองกรณีใช่ไหมคะ จะได้ x ก็ต่อเมื่อ x มากกว่าเท่ากับศูนย์ แต่จะได้ลบ x ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ เออ ค่าสมบูรณ์เนี่ยจะแยกเป็นสองกรณี ทีนี้หลักการในการแก้ แก้ทั้งสมการแล้วก็อสมการเลยนะของค่าสมบูรณ์เนี่ย ก็คือต้องกำจัดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ออกไปให้ได้ เออ แต่ไม่ใช่เอาลิควิดไปลบออกอย่างนี้นะ เออ มันก็มีวิธีอยู่เนาะ ซึ่งวิธีที่ครูกวางจะเสนอเนี่ยวันนี้มีทั้งหมดสี่วิธี เออ แต่เวลาเด็กไปเด็กๆไปเจอโจทย์จริงๆอ่ะ มันอาจจะต้องใช้หลายวิธี หรือพลิกแพลงโจทย์ จะถามว่าเฮ้ยครูหนูจะทำยังไง หนูจะทำได้เหรอ มันก็อยู่ที่ประสบการณ์ทำการทำโจทย์ของเด็กๆเนาะ โอเค เราลองมาดูดีกว่า ใจเย็นๆก่อน อันแรกเลย ถ้าสมการอยู่ในรูปนี้ ค่าสมบูรณ์ของอะไรไม่รู้ แล้วก็เท่ากับก้อนๆสักอย่างหนึ่ง ให้เราแยกออกเป็นสองกรณี เออ เราก็ถอดค่าสมบูรณ์ออกเลย โดยแยกเป็นกรณีแรกก็คือ ก้อนทางขวามือเป็นบวก อีกกรณีหนึ่งคือก้อนทางขวามือเป็นลบ อืม แล้วก็คำตอบต้องทำให้ก้อน ก้อนทางขวามือมากกว่าศูนย์ด้วย พูดง่ายๆเลยนะ ก็คือทั้งสมการ เอ่อ อสมการนะไม่ต้องเช็ค แต่สมการต้องเช็คเนาะ สมการต้องเช็คว่าให้คำตอบเป็นจริง อืม ให้คำตอบเป็นจริง ต้องเช็คด้วย ก็คือการตรวจคำตอบเนาะ ตรวจคำตอบ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง ทำให้ดูเลยดีกว่า ตัวอย่างข้อแรก ค่าสมบูรณ์ของ x กำลังสองบวก สอง x ลบหนึ่งเท่ากับสอง ลักษณะเนี้ย เราจะแยกเป็นสองกรณีเลย กรณีแรก ครูใช้สีม่วงละกัน เป็น x กำลังสองบวก สอง x ลบหนึ่งเท่ากับสอง อืม แยกกรณีที่เป็นบวก กับอีกกรณีหนึ่ง แยกเป็น x กำลังสองบวก สอง x ลบหนึ่งเท่ากับลบสอง เออ จำได้ไหมคะ นี่ไง อันนี้เลยที่ครูเคยบอกไป ว่าสำคัญเนาะ เราก็จะแยกเป็นสองกรณีแบบนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็แก้สมการทีละอัน อันนี้สมการกำลังสองเนาะ ต้องใช้ zero product rule แหละ ต้องทำฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ก่อน ครูก็ย้าย x กำลังสองบวก สอง x สองบวกอยู่ย้ายไปเป็นลบ ก็เป็นลบหนึ่งลบสองก็เป็นลบสามอ่ะ เท่ากับศูนย์ สองเล็บ อ่ะ x กำลังสองก็แยกเป็น x กับ x อันนี้ขอไปไวหน่อยเนาะ สาม แยกได้กรณีเดียวก็คือสามคูณหนึ่ง ต้องเป็นบวกสอง เพราะฉะนั้นตรงสามเป็นบวก ตรงหนึ่งเป็นลบ โอเค x ได้เท่าไหร่บ้างคะ x ต้องเท่ากับลบสามกับหนึ่งอ่ะ เก็บไว้ก่อน มาดูฝั่งนี้ อ่ะ ขอแก้ให้สวยๆหน่อย โอเค อ่ะ มาดูฝั่งนี้ทำต่อ ทำเหมือนกันเลย ก็เป็น x กำลังสองบวก สองเอ็กซ์ อันนี้เป็นลบอยู่ใช่ไหมคะ ครูกวางก็ย้ายมาฝั่งนี้ให้เป็นบวก ก็เป็นลบหนึ่งบวกสองก็ได้บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ อ่ะ แยกสองวงเล็บเหมือนกัน ก็เป็น x x หนึ่งก็มีกรณีเดียวเนาะ เป็นหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็บวกบวก โอเค เพราะฉะนั้น x เราจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง อ่ะ ตอนนี้คำตอบของเรามีลบสาม หนึ่งใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นหนึ่ง อันนี้มีมีเลขหนึ่งเลขเดียว เอ้ย ไม่ใช่หนึ่งครูขอโทษ ต้องเป็นเท่าไหร่ลูก เป็นลบหนึ่งอ่ะ เพราะว่าบวกหนึ่งอยู่ใช่ป่ะ ย้ายไปก็กลายเป็นลบ อ่ะ ขอโทษนะคะ อ่ะ ต้องได้ลบหนึ่ง ตอนนี้คำตอบเรามีสามตัวเนาะ มีลบสาม มีหนึ่ง แล้วก็มีลบหนึ่ง ลองเอาไปแทนให้หมดเลยว่าเป็นจริงไหม อ่ะ แทน x เท่ากับลบสามก่อน ก็เป็นลบสามกำลังสองบวกสองคูณลบสาม แล้วก็ลบหนึ่งค่าสมบูรณ์ ได้เท่าไหร่เนี่ย ลบสามกำลังสองได้เก้าบวก ลบหก แล้วก็ลบหนึ่ง ตึ๊ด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 อ่า ได้สอง แสดงว่าลบสามใช้ได้ เย่ อ่ะ เท่ากับสอง ได้สองอ่ะ ลบสามใช้ได้ ตัวถัดมาหนึ่ง เอาหนึ่งเข้าไปแทน ขอแทนไวๆแล้วนะ ถ้าใครจะทำละเอียดก็ทำแบบนี้นะ แต่ครูขอแทนไวๆละ เอาหนึ่งเข้าไปแทน หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง ได้สองเปล่า ได้สองเหมือนกัน อ่ะหนึ่งก็ใช้ได้ ตัวถัดมาลบหนึ่ง เอาลบหนึ่งไปแทน ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง ลบหนึ่งคูณสองได้ลบสอง แล้วก็ลบหนึ่ง หนึ่งกับลบหนึ่งก็บึ้มเนาะ แล้วก็เป็นลบสอง แล้ว absolute ลบสองก็ได้เท่าไหร่ ได้สองอ่ะ ลบหนึ่งก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นตอบทุกตัวเลย ใช้ได้หมดเลย เย่ โอเคเปล่า อ่ะ อันนี้ข้อหนึ่ง ข้อถัดมา ให้หาเซตคำตอบของอันนี้ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แยกเป็นสองกรณีเนาะ กรณีแรกก็เป็น x เท่ากับ สามเอ็กซ์ บวกสี่ อ่ะ เป็นกรณีที่แยกออกมาแล้วเป็นบวกเนาะ ฝั่งขวาเป็นบวก อีกกรณีหนึ่งแยกออกมาแล้วฝั่งขวาเป็นลบ ฝั่งที่ไม่ติด absolute อ่ะ อย่าพูดฝั่งซ้ายฝั่งขวาดีกว่า เดี๋ยวจำแบบนั้นอีก ฝั่งที่ไม่ติด absolute อ่ะ เป็นลบ ก็จะได้ x เท่ากับ อันนี้ต้องระวังนะ ใส่วงเล็บ เพราะฝั่งนี้เป็นก้อนเนี่ย ฝั่งนี้เป็นก้อนเลย เป็นลบ สามเอ็กซ์ บวกสี่ เออ ต้องระวัง อ่ะ แก้ ค่อยๆแก้ทีละข้าง อันนี้ก็ทำฝั่งหนึ่งเป็น ไม่ต้องทำฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์เนาะ ตัวแปรเดียวก็ย้ายไอ้นี่มา สามเอ็กซ์ มา กลายเป็น x ลบ สามเอ็กซ์ เท่ากับสี่ ลบ สองเอ็กซ์ เท่ากับสี่ x เดียวเลยเท่ากับลบสอง อ่า ใครไม่ทันลองทำความเข้าใจดูนะ ส่วนฝั่งนี้ x กระจายลบเข้าไป กลายเป็นลบ สามเอ็กซ์ ลบจะบวกเป็นลบลบสี่ อ่ะ ครูย้ายลบ สามเอ็กซ์ มาฝั่งซ้ายก็กลายเป็น x บวก สามเอ็กซ์ เท่ากับลบสี่ x บวก สามเอ็กซ์ ได้ สี่เอ็กซ์ เท่ากับลบสี่ x เลยเท่ากับลบหนึ่งนะ อ่ะ คูณอยู่ก็ย้ายไปหาร เอาไปเช็คว่าจริงไหม เอาลบสองไปเช็คก่อน ค่าสมบูรณ์ของลบสองเอาลบสองค่าสมบูรณ์ของลบสองก็ได้ได้สองใช่ป่ะ อ่ะอันนี้แทนด้วยลบสอง สามคูณลบสองเป็นลบหกลบหกบวกสี่ได้เท่าไหร่ลบสองอ้าวฝั่งนี้ดันได้ลบสองเท่ากันไหม ไม่เท่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ได้ปะตัวนี้ใช้ไม่ได้โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอ่ะตัวนี้ใช้ไม่ได้นะลองแทนค่าแล้วตัวนี้ใช้ไม่ได้ เขียนไว้ดีกว่า แทนค่าแล้ว ใช้ ไม่ได้อ่ะ เรามาดูฝั่งนี้เอาลบหนึ่งไปแทน ลบหนึ่งไปแทน ค่าสมบูรณ์ของลบหนึ่งก็ได้หนึ่งอ่ะส่วนนี้สามคูณลบหนึ่งได้ลบสามลบสามบวกสี่ได้เท่าไหร่ ก็ได้หนึ่ง <coughs> ได้หนึ่งใช่ไหมคะเย่เท่ากันเพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการนี้จะมีแค่ตัวเดียวก็คือ x เท่ากับลบหนึ่ง อ่ะ ส่วนข้ออื่นลองไปดูเองเนาะลองไปอ่านดูในหนังสือว่ามันเป็นยังไงบางข้อเนี่ยก็จะไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบเขาก็ใช้สัญลักษณ์ว่าเซตว่างเนาะอันนี้ต้องไปเจอในเซตเออ โอเคปะเนี่ยเนี่ยทำไมถึงไม่มีคำตอบลองดูก็ได้มีอะไรที่ออกนอก absolute หรือค่าสมบูรณ์เนี่ยออกมาแล้วเป็นเลขลบเปล่า ไม่มีเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีทางใช่ป่ะเป็นไปไม่ได้ ข้อนี้ก็เลยตอบว่าเป็นเซตว่างเนาะก็คือไม่มีคำตอบค่ะต่อมาเป็นอสมการเป็นการแก้อสมการแล้วนะในรูปแบบนี้ก็คือมีค่าสมบูรณ์อยู่ฝั่งหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นเครื่องหมายน้อยกว่า แบบนี้เราจะแก้โดยการเอาในค่าสมบูรณ์เนี่ยมาอยู่ตรงกลางเออแล้วก็จะอยู่ระหว่างตัวที่เป็นลบกับตัวที่เป็นบวก อ่ะดูอันนี้อาจจะงงเดี๋ยวครูทำให้ดูเลยดีกว่า มาดูตัวอย่างจงหาเซตคำตอบของอสมการค่าสมบูรณ์ของสามลบ สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าเท่ากับห้าเอ้ยเป็นค่าสมบูรณ์เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับโอเคต้องอยู่ระหว่างอ่ะวิธีเขียนอย่างนี้เลย ก็จะเป็นสามลบ สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าเท่ากับห้าก็คือตัวที่เป็นบวกแล้วฝั่งนี้ แล้วสามลบ สอง เอ็กซ์ เนี่ยมันมากกว่าเท่ากับลบห้า เห็นปะมันจะอยู่ระหว่างตัวที่เป็นลบกับตัวที่เป็นบวกนี่ตัวที่เป็นลบกับตัวที่เป็นบวก เสร็จแล้วเราก็แก้อสมการที่แบบทำแล้วแต่เราเนาะจะแยกเป็นสองฝั่งก็ได้หรือว่าจะทำไปทีเดียวก็ได้แต่อันนี้ครูกวางขอทำทีเดียว เดี๋ยวครูกวางจะกำจัดสามก่อนโดยตอนนี้สามเป็นบวกอยู่เนาะก็จะเอาไปลบทั้งสองข้างอย่างนี้เลย ก็จะเป็น ลบห้า ลบสาม น้อยกว่าเท่ากับสามลบ สอง เอ็กซ์ ลบสาม น้อยกว่าเท่ากับ ห้า แล้วก็ลบสาม ลบห้าลบสามได้ ลบแปดน้อยกว่าเท่ากับแล้วก็บึ้มบึ้มตัวนี้ก็เป็นลบ สอง เอ็กซ์ เนาะน้อยกว่าเท่ากับห้าลบสามได้สอง ต่อมากำจัดตัวนี้ลบสองลบสองคูณอยู่เราก็ต้องย้ายไปทำอะไรหารแต่ระวังถ้าย้ายลบไปหารอะไรต้องเปลี่ยนเครื่องหมายต้องเปลี่ยนเนาะอ่ะระวังด้วยนะคะก็จะเป็น ลบแปดหารด้วยลบสอง เครื่องหมายก็จะเปลี่ยนเนาะ ต่อไปก็ลบสอง x หารลบสอง เครื่องหมายก็เปลี่ยนอีกกลับด้านกัน แล้วก็สองหารด้วยลบสอง อ่ะทีนี้มาคิดเลข ลบแปดหารลบสองได้เท่าไหร่ ลบสี่ เอ้ยได้สี่ไม่ใช่ลบสี่ แล้วก็เครื่องหมายมากกว่าเท่ากับ x ใช่ป่ะ อ่ะลบสองหารลบสองได้ x มากกว่าเท่ากับสองหารลบสองได้ลบหนึ่ง ก็ประมาณนี้ แล้วก็ไปเขียนเส้นจำนวนอ่ะทำให้สุดทำให้สุด เขียนเส้นจำนวน เออ ไล่จากน้อยไปมากนะ ก็เป็นลบหนึ่งน้อยสุดใช่ป่ะ แล้วก็เป็นสี่ เวลาอ่านอ่านดีๆนะ เนี่ย x มากกว่าเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่ง แต่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่ โอเคป่ะ อืม นี้ก็กลมๆ กลมๆ มีเท่ากับก็ระบาย อยู่ระหว่างเนาะ ก็เชื่อมตรงนี้เลย เวลาตอบเป็น เอ่อ ตอบเป็นสัญลักษณ์ช่วงก็ตอบเป็นลบหนึ่งถึงสี่ปิด เพราะว่าระบายสีเนาะ ก็เป็นช่วงปิด โอเค อันนี้ก็ลองไปทำเองดูเนาะ เออ